แอนไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นเลยนะคะ เพราะว่า point ที่แอนจะสร้างขึ้นมาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชุด หรือว่าเรื่อง ร้านชุดเลย มันเกี่ยวกับความ อดทนของนางงามในวงการนางงาม ซึ่งมันไม่ได้เป็น Field of Lavender แล้วก็ Rainbow ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ในชีวิตของเรา ตอนเรามีเป้าหมายจะมีคนที่ไม่ support เราที่ support เราที่ไม่ชอบเรา คือมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากแล้วนี่คือประเด็นที่แอนอยากพูดถึงค่ะว่าทุกอย่างใน journey ของแอนนะคะ ไม่ได้มาแบบง่ายๆ แล้วก็อยากให้เป็น inspiration แล้วก็แรงบันดาลใจให้ทุกคน push ตัวเองไปตามความฝันแม้แต่จะมีคนที่ support หรือไม่ support ซึ่ง สำหรับแอนนะคะ แอนไม่เคยที่จะพยายาม influence negativity เลย แอนบอกเสมอว่าแอนมีแพลตฟอร์มที่อยาก spread positivity ให้ทุกคนให้ใช้แพลตฟอร์มมาเป็น พลังบวกให้ทุกคน สิ่งที่แอนพูดแอนก็พูดจริงแอนไม่ได้มีแบบความหมายแบบใต้นั้นเลย คือขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดี แล้วก็ใช้เวลาของเรามาเป็นคนดี ค่ะ ค่ะ จริงๆมันแอนไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นเลยนะคะ เพราะว่า point ที่แอนจะสร้างขึ้นมาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชุด หรือว่าเรื่อง ร้านชุดเลย มันเกี่ยวกับความ อดทนของนางงามในวงการนางงาม ซึ่งมันไม่ได้เป็น Field of Lavender แล้วก็ Rainbow ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ในชีวิตของเรา ตอนเรามีเป้าหมายจะมีคนที่ไม่ support เราที่ support เราที่ไม่ชอบเรา คือมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากแล้วนี่คือประเด็นที่แอนอยากพูดถึงค่ะว่าทุกอย่างใน journey ของแอนนะคะ ไม่ได้มาแบบง่ายๆ แล้วก็อยากให้เป็น inspiration แล้วก็แรงบันดาลใจให้ทุกคน push ตัวเองไปตามความฝันแม้แต่จะมีคนที่ support หรือไม่ support ซึ่งเรื่องของโอ้ชุดไหนเอ้ยร้านไหนชุดไหนคือแอนคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่ามันคือใน
ในอดีต
อดีตใช่ มันคือในอดีตแล้ว มันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็น point ที่แอนกำลังที่จะศึกษาออกมาค่ะ
แต่เราเห็น feedback ไหมคะว่ามันมีเสียงแตกบางคนก็แบบอุ๊ยน้องแอนสะใจจังเลยอีกฝั่งหนึ่งก็แบบว่าเออไปทำอยู่กับคน
เพราะว่าแอนพูดในการตอบว่าแอนตอบดีหลายคนบอกว่าแอนตอบดีแบบว่าไม่ได้อย่างเงี้ยคนแอนรู้สึกยังไงกับ
ค่ะ
feedback ที่ผ่านมาบ้างครับ
ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วก็แชร์ความคิดเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะแอนไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปด่าหรือว่าไปอะไรค่ะนี่คือมุมมองของแอนแอนไม่ได้เคยหวังดีกับหวังไม่ดีกับใครเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนคิดถึงสิ่งที่เขาพูดก่อนที่เขาพูดออกมา แล้วก็ไม่อยากให้แบบ คะ
เปล่าเปล่าครับมันเสียงข้างหลังมัน
ไปต่อเลยไปต่อ
อ๋อ
อันต่อเลยลูก
ไม่ได้อยากให้ใครไปสร้างประเด็นในเรื่องที่แอนพูดที่ไม่จริง
อย่างบางคนก็จะบอกว่าแบบมันเป็นความบางคนจะบอกว่ามัน
กายตอนนี้มัน
positive แต่มันแบบว่าแต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะรู้สึกว่าฟังแล้วเอ๊ะมันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยน้องแอนรู้สึกยังไงบ้าง
กระแส
เสียงมันแตก
อ๋อสำหรับแอนนะคะแอนไม่เคยที่จะพยายาม influence negativity เลยแอนบอกเสมอว่าแอนมีแพลตฟอร์มที่อยาก spread positivity ให้ทุกคนให้ใช้แพลตฟอร์มมาเป็น พลังบวกให้ทุกคน สิ่งที่แอนพูดแอนก็พูดจริงแอนไม่ได้มีแบบความหมายแบบใต้นั้นเลย คือขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีแล้วก็ใช้เวลาของเรามาเป็นคนดี
บางทัวร์บางคนเขาไปอาจจะไปโจมตีร้านต่างๆที่แบบ
อันนี้
อาจจะเป็นการเข้าใจผิดแอนอยากจะบอกอะไร
ใช่มีอันนี้คือการเข้าใจผิดค่ะเพราะว่าเหมือนที่แอนได้พูดไปนะคะ
เออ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 
ประเด็นคือไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องชุดหรือว่าเรื่อง
อืม
ร้านชุด เลยมันไม่ได้เกี่ยวกับ ตรงนี้เลย มันเกี่ยวกับความพัฒนาใน journey ของเรามาก
อืม
แล้วพอวันนี้เราได้เป็นแอนชิลีเราได้เจอคนนั้นไหม
แอนโทเนีย
แอนโทเนียเพราะซิ
แอนโทเนีย เราได้เจอเขาไหมอ่ะ
พี่คะกว่าหนูจะมาสร้างชื่อให้ตัวเองได้อะพี่ยังจำชื่อหนูไม่ได้
ไม่ใช่แอนนะเพราะแอนหลายคนแล้ว
แอนไหน
เราได้เจอพอเราเป็นมีชื่อเสียงเนี่ยเราได้เจอดีไซเนอร์คนนั้นไหมณวันเนี้ย
ค่ะ
แล้ววันนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันก่อน Miss Universe Thailand แอนก็บอกว่ามันคือ journey กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้
กังวลไหมคะว่าหลังจากนี้มันจะมีปัญหากันระหว่างตัวเรากับห้องเสื้อนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราก็อาจจะต้องมีโอกาสได้ใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
ก็แอนก็หวังว่าคนที่เราได้ร่วมงานด้วยเห็นว่ามันคือในอดีต แล้วก็ถ้าอยากร่วมงานก็ยินดีมากๆเลยค่ะ คือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ควรที่จะแค้นเพราะว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบนั้นเราก็จะไม่มีความสุข
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ติดใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ไม่ได้ติดอะไรเลยค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
ใช่มันคือการเรียนรู้ในชีวิตของเราจะมีเหมือนที่แอนได้พูดตลอดจะมีคนที่ไม่ชอบหรือว่าไม่ support คือมันธรรมดามากๆเลยค่ะ
หรือที่เป็นเรื่องเพราะว่าแม่ชมกับพี่หนุ่มอยากรู้
อยากรู้ว่าเป็นใครเป็นร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือเปล่ามันก็เลยแบบมีความอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้บอกด้วยนะคะ
ไม่ได้บอกหลังไมค์ใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญ
เหมือนเขาโกรธแทน
อ่า
ค่ะ
เราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ <laughs> ก็ได้พูดกับแม่ชมแล้วก็ทางทีมทุกคนนะคะว่านี่ไม่ใช่ประเด็นที่อยากมาพูดถึงแค่อยากเล่าให้ฟัง
อืม อืม
เพราะว่าพี่หนุ่มก็ถามว่าโอเคมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็น เส้นทางนางงามมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายถึงเหมือนที่ทุกคนคิด
อ่ะไม่งั้นพี่ถามไปพอเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นกับเรา
อย่างที่พอเป็น
มันทำให้แรงผลักดันกับตัวเราหรือว่า
มากขึ้นใช่ค่ะเพราะมันทำให้เราเห็นว่าเราอยากได้มันเยอะขนาดไหนเรา
ต้องสู้แค่ไหนถึงจะ
อยาก push ตัวเองไปถึงจุดนั้นจะทำยังไงบ้าง ด้วยที่อาจจะไม่ได้มีเส้นทางที่แบบ เคลียร์สำหรับเราใช
อย่างที่เป็นข่าวไปมันมีแบรนด์ไหนที่ติดต่อมาหลังจากนั้น
่
หลังจากนั้นไหม
ไหมคะแบบเขาอาจจะเอ๊ะหรือเปล่าเอ๊ะหรือจะเป็นเราแล้วเขาไม่ติดต่อมาพูดคุยไหมหรืออะไร
เออเออมีไหม
ได้เช็คบ้างไหม
ส่วนตัวไม่มีค่ะ แต่ว่าต้องถาม
ไม่ได้มาถึงเรา
ไม่ได้มาถึงแอนค่ะ
ถึงทีมงาน
ใช่
ทีมงาน
แอนแต่ว่ามันมีอีกกระแสหนึ่งที่บอกว่าหลายคนว่าคิดว่าแบบทีมเรามันเข้าใจผิดกับเรื่องนี้หรือเปล่าในอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กับเรื่องนี้เออ
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าจริง ๆ มันก็เหมือนที่แอนพูดมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าหรือเรื่อง
อ่าอ่า
ร้านชุด มันแค่อยากเล่าให้ฟังค่ะใช
อ่าฝากถึงเป็นพิธีกรหน่อยจ้า
่ อะไรนะคะ
ติดตามผลงาน
final ไง
อ๋อใช่ครับ
ปีนี้เจอ
คืนนี้
ปีนี้โอเคพรุ่ง
อะไรก่อน เจออะไรก่อนเจออะไรก่อนรวมๆวันนี้
วันนี้เลยนะคะวันนี้แอนจะเดินทางไป Cambodia นะ
เออ
ค่ะ
คะ ไปเป็นพิธีกรของ
ค่ะ
Miss Global นะคะขอฝากทุกคนเชียร์การด้วยนะคะ
อ่า
Miss Thailand Global ไปคว้ามงกุฎให้คนไทยนะคะ เราได้ Miss Intercon แล้ว
ไปเนี่ยไปเนี่ย
Miss Planet แล้ว
มีประเด็น <laughs> ใจไอมีน
Next is Miss Global นะคะก็ฝากทุกคนไปเชียร์ไป
เออ
follow live ติดตาม like comment share ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไปดูผลงานของแอนบนเวทีนะคะ เป็นพิธีกรสาวสวย
อ่า ฉ่ำดูลุกฉ่ำแน่นอน
โอเค
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ